สวัสดีครับทุกท่านสำหรับเรื่องการยืนยันบัญชี PayPal นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนนะครับในเรื่องของการยืนยันบัญชี PayPal นี้นะครับมี2กรณีด้วยกันนะครับอันดับแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ PayPal นะครับก็พิมพ์ตามนี้นะครับ PayPal นะครับก็ /th นะครับ ทีนี้ก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านนะครับป้อนอีเมลแล้วก็รหัสผ่านของทุกท่านเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับเมื่อใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับก็คลิกที่เข้าสู่ระบบนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดนะครับมีคำถามเพื่อความปลอดภัยนะครับก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับสำหรับผมเองนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ดำเนินการต่อนะครับ โอเคครับทีนี้นะครับเมื่อทุกท่านนะครับเข้าสู่ระบบของ PayPal แล้วนะครับถ้าหากท่านใดนะครับที่ใช้วิธีการยืนยันนะครับด้วยบัญชีธนาคารนะครับตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อเราเพิ่มบัญชีธนาคารเข้าไปแล้วนะครับตรงปุ่มนี้นะครับ เขาจะบอกนะครับให้เรารอยอดเงินนะครับจากทาง PayPal นะครับส่งมาให้เราเนี่ย ประมาณ6วันทำการนะครับ 4-6 วันทำการนะครับในห้วงระหว่างนี้นะครับทีนี้นะครับเมื่อท่านใดนะครับที่ได้รับ ยอดเงินแล้วนะครับวิธีการเช็คยังไงนะครับเมื่อเราได้รับยอดเงินนะครับจากทาง PayPal นะครับก็ให้ทุกท่านนะครับไปที่เว็บไซต์ของกสิกรนะครับเมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ของบริการ K-Cyber ของกสิกรแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านใดนะครับมียอดเงินนะครับที่เป็นเศษสตางค์ส่งมาเห็นไหมครับอย่างเช่นตัวอย่างของผมนะครับผมมีเงินในบัญชี500บาทนะครับแล้วก็มีจำนวนเงินนะครับที่เป็นเศษสตางค์เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ23สตางค์นะครับนี่คือยอดรวมนะครับ อันนี้เราจะไม่ใส่ยอดรวมนะครับเข้าไปนะครับวิธีการเช็คนะครับว่าเขาส่งมา2ยอดนั้นเช็คยังไงนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับมาคลิกที่ดูรายการเดินบัญชีย้อนหลังนะครับให้คลิกตรงนี้นะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับคลิกที่เดือนปัจจุบันนะครับแล้วก็เลขบัญชีนะครับเราก็เลือกบัญชีธนาคารของเราด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับทีนี้ก็คลิกที่ต่อไปนะครับโอเคเห็นไหมครับ อย่างตัวอย่างของผมนะครับผมก็ ฝากบัญชีนะครับ500บาทแล้วก็จะมีเศษสตังค์นะครับที่โอนมาให้จากทาง PayPal นะครับก็จะเป็นเศษสตังค์2ยอดนะครับ ซึ่งในตัวอย่างของผมนี้นะครับก็จะเป็นยอดแรกนะครับคือ 0.19 แล้วก็ยอดถัดไปนะครับคือ 0.04 นะครับ ทีนี้ก็กลับไปที่เว็บของ PayPal นะครับจากนั้นนะครับเราจะทำการยืนยันตัวตนนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับคลิกที่ยืนยันบัญชีธนาคารนะครับ1ครั้งนะครับแล้วทีนี้ก็ใส่ยอดเงินนะครับยอดแรกเข้าไปนะครับก็คือของผมนะครับเป็น 0.19 นะครับ แล้วก็ยอดที่2นะครับก็คือ 0.04 นะครับ จากนั้นนะครับก็คลิกที่ยืนยันตัวตนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะใส่เครื่องหมายถูกให้เรานะครับ ก็บอกว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะนี่คือวิธีการยืนยันตัวตนด้วยบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้นะครับก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่า PayPal ของเราสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือว่ารับเงินจากทาง GDI ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คลิกดูอีกครั้งหนึ่งหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับเราก็ดูสถานะนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับคลิก1ครั้งนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เขาก็จะแจ้งเตือนนะครับ บอกว่าบัญชี PayPal ของคุณได้รับการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เสร็จสมบูรณ์นะครับทีนี้วิธีการตรวจสอบนะครับ ก็คลิกตรงข้อมูลบัญชีนะครับ แล้วเราก็คลิกที่เพิ่มหรือแก้ไขธนาคารนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นบัญชีธนาคารกสิกรที่เราเพิ่มเข้าไปเห็นไหมครับ เมื่อเพิ่มแล้วนะครับ ห้ามกดลบบัญชีออกนะครับ ถ้าเกิดกดลบนะครับ มันจะไม่สามารถใช้งานกับบัญชีอื่นได้นะครับตรงนี้ห้ามลบนะครับ เพิ่มแล้วห้ามเอาออกโอเคนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการยืนยันตัวตนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้ทุกท่านนะครับ เอาเมาส์มาชี้ตรงข้อมูลบัญชีนะครับ แล้วก็เพิ่มที่แก้ไขบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้นะครับให้ทุกท่านนะครับนำ KWEB ของทุกท่านเองนะครับ มาใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเลือกเป็นประเภทบัตรนะครับ ก็คือบัตรวีซ่านะครับ บัตรวีซ่า ตรงนี้ก็ใส่หมายเลขบัญชีเข้าไปนะครับ เป็นเลข KWEB นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักเฉยๆนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ใส่เข้าไปนะครับ วิธีการยืนยันด้วยบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิต ก็คือ KWEB Shopping Card นี้นะครับ จะใช้เวลาเพียงแค่ 1 วันทำการเท่านั้นเองนะครับ ก็จะสามารถยืนยันตัวตนด้วยบัญชี PayPal ได้นะครับในที่นี้ผมเองจะไม่ใส่เข้าไปนะครับก็ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ พาทำในลักษณะของการยืนยันตัวตนด้วยบัญชีธนาคารเพียงแค่นี้ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ